พลตำรวจตรี ปชา เปิดคลินิกให้คำปรึกษาและแนะนำสมาชิกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว ที่ห้องประชุมสำนักงานสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ พลตำรวจตรี ปชา รัตนพันธ์ นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ได้เปิดคลินิกเพื่อให้คำปรึกษาและแนะนำด้านการเงินแก่สมาชิกของสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ อันเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ภาคธุรกิจการท่องเที่ยวได้รับผลกระทบโดยตรงจากมาตรการต่างๆ เพื่อสกัดกั้นและยับยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จากผลกระทบในครั้งนี้ ทำให้มวลสมาชิกของสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวหลายท่านต่างได้รับผลกระทบจากภาวะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้ผู้ประกอบการที่เป็นสมาชิกภาคธุรกิจท่องเที่ยวได้รับความเดือดร้อน ทางท่านปชา รัตนพันธ์ นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีความเป็นห่วงสมาชิกเป็นอย่างมาก จึงพยายามทุกวิถีทางที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่สมาชิกของสมาคม จึงได้เปิดโอกาสเพื่อให้คำปรึกษาแก่สมาชิกที่ได้รับความเดือดร้อน โดยได้เชิญนายมานัส พิรณฤทธิ์ อดีตผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารออมสินมาให้คำแนะนำตลอดจนให้คำปรึกษาด้านการเงิน โดยคลินิกให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สมาชิกที่มีปัญหาเข้ามาพบกับทางออกได้ทุกวันพฤหัสบดี เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา นี่คือน้ำใจของท่านนายกปชาค่ะพี่น้อง วลิศราทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน
ครับ
ครับ แล้วก็ค่อยๆทยอยจัดคิวจัดอะไรต่างๆเนี่ยครับ
ครับ
อืม
เอ่อโครงการคลินิกเนี่ยครับท่านนายกเอ่อในกรณี สมาชิกของเราหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยที่ได้รับผลกระทบเนี่ย ท่านนายกที่ที่จัดขึ้นมาเนี่ยเพื่อ เพื่ออ่าเขาเรียกว่าเพื่อ เพื่อให้
เพื่อให้คำปรึกษา
ให้คำปรึกษา
ถ้าเกิดว่าเราสามารถแก้ปัญหาอะไรต่างๆได้
ครับ
ภายในคลินิกนี้ก็คือ ก็แนะนำอะไรก็อาจจะจบ
ครับ
อ่ะถ้าไม่จบเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าให้ไปพบใครเหมือนกับเราไปหาหมอคลินิกหาผู้เชี่ยวชาญต่อไป
อืมอืมอืม อ่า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 
แล้วถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆเนี่ยเราก็จะรวบรวมปัญหาต่างๆ grouping เพื่อไปเสนอรัฐบาล
ครับ
ในการมาแก้แก้ไขปัญหาตรงนี้
ครับ อย่างในกรณีที่เขา จะรีไฟแนนซ์กันนี่ทางเราก็ให้คำปรึกษา
เรื่องเรื่องอะไรนะ
อย่างอย่างรีไฟแนนซ์หรือว่าอะไร
ใช่
ใช่ไหมฮะ
มันมันมันจะมีสองกลุ่ม
ครับ
คือพวกธนาคารพาณิชย์
อ่าฮะ
กับธนาคารของรัฐ
ครับ
นะฮะธนาคารของรัฐเนี่ยก็มีสี่ห้าธนาคารพวก เอส เอ็ม อี พวกธกส ธอส แล้วก็พวกธนาคารออมสินกรุงไทย
ครับ
นะแต่ธนาคารพาณิชย์เนี่ยเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาก็ต้องเขามีผู้ถือหุ้น เพราะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
เราอาจจะเสนอรัฐบาลให้เปลี่ยนสินเชื่อ จากธนาคารเอกชนมาเป็นธนาคารของรัฐหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็แล้วแต่ ที่เราจะดูว่า สมาชิกของเราเนี่ยเดือดร้อนยังไง
ครับ
ครับเพราะบางทีแบงก์เอกชนเนี่ยเราไปก้าวก่ายเขามากไม่ได้ รัฐบาลก็ไปก้าวก่ายมากไม่ได้
อืม
แต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าธนาคารของรัฐเนี่ย รัฐบาลมีงบประมาณนะ
ช่วยเหลือ
ในการช่วยเหลืออย่างยกตัวอย่างว่าชาวนาเนี่ย ยัง พักชำระหนี้ยังมีเลยอ่ะ
อ่าใช่
ใช่ไหมครับแล้วทำไมพวก
ครับ
ผู้ประกอบการท่องเที่ยวซึ่งทำรายได้ให้กับรัฐบาลมาไม่รู้กี่สิบปี ทำรายได้มากที่สุดภาคท่องเที่ยวมากที่สุดแต่เวลามีวิกฤตโควิดเนี่ย คนที่เดือดร้อนที่สุดเนี่ยก็คือภาคท่องเที่ยวชาวนาไม่เดือดร้อน
อืม
ข้าราชการไม่เดือดร้อน แล้วก็ พวกทำงานออฟฟิศโรงงานอุตสาหกรรมไม่เดือดร้อน เพราะภาคท่องเที่ยวเดือดร้อนที่สุดทำไมรัฐบาลจะต้องเอามาตรฐานเดียวกันมา จัดในเรื่องพวกนี้กับ นักพวกผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวเอ๊ะคุณไม่มีหลักทรัพย์ คุณไม่มีรายได้อะไรต่างๆเหล่านี้ทำไมไม่ไม่ทำแบบที่ทำกับชาวนา
อืม
พักชำระหนี้เข้ากี่ปีก็ว่าไป นะครับตรงนี้ผมก็ ที่เราเปิดเนี่ยมีสองประเด็นคือช่วยแก้ปัญหาผู้ประกอบการอีกอันหนึ่งเราจะรวบรวมปัญหาของผู้ประกอบการเสนอรัฐบาล
โอเคครับ ผมว่าเป็น